สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มากินแกงเห็ดขมค่ะ นี่ค่ะ แกงเห็ดผึ้งขมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ต้มต้มหัวปลาค่ะนี่ค่ะ แกงเห็ดผึ้งขมกับต้มหัวปลาค่ะพี่น้อง กับข้าวสองอย่างค่ะวันนี้ค่ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธ์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอค่ะ แกงเห็ดผึ้งขมค่ะพี่น้องมาแซ่บแซ่บแกงแกงเห็ดผึ้งขม แล้วก็ต้มหัวปลาค่ะ เอฟ ซี ค่ะฝีมือคมพันธ์อันนี้ฝีมือน้องเตือนใจค่ะ แกงมาจากนาค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ กินนำกันแซ่บๆค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลากันครับผม
มา
ได้เวลาแล้วครับ
ข้าวแลงข้าวแลง
มื้อเย็นครับผม
โอ้พูดหน่อยพี่น้องเบิ้งนำเสนออุ้ยแซ่บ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 เด้อค่ะพี่น้อง
มาครับพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันแกงเห็ดขม
แกงเห็ดขมฝีมือน้องสาว อร่อยค่ะ อือหือ
ฝีมือน้องเตือนใจวันนา
อร่อยมากสุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ว่าไงสำลิดตุลากัน พี่ฤทธิ์เป็นไงอร่อยไหมนี่ค่ะ อืมคมพันอยากให้พี่น้องเบิ้งใกล้ๆด้วยค่ะบัวแซ่บแซ่บแกงเห็ดขมมาค่ะพี่น้องแซ่บหลาย เห็ดผึ้งขม บ้านเฮาก็เอิ้นผัก เห็ดยูคาดิเนาะเห็ดขมเห็ดยูคานี่แหละค่ะโอ้มาเด้อค่ะ
สุดยอด
เอฟ ซี มากินนำกันค่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง พอรู้สึกว่าโล่งโปร่ง
อร่อยมากเลยค่ะแซ่บหลายต้มปลาก็แซ่บเด้พี่เล็กหัวปลา เป็นไง
อร่อย
โล่งไหม
อร่อยครับ
อร่อยโล่ง โอเรียกสดนั่นคือที่แซ่บแต่ ลองดู แบบ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เครื่องถึงค่ะ พริกเครื่องแกงถึง ตะไคร้ใบมะกรูดก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดจากสวนป้าจอย ป้าทองจันทร์ พอใกล้จะหมดปั๊บบอกพี่สาวเก็บมาให้ค่ะ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบ อยู่ที่นาค่ะ เล็ก
กวางไล่มาแต่เจ๊
พี่พึ่งพิง <laughs> เกาะแน่นเลยค่ะ พี่ทองดำ พี่กวางก็เป็นจอม ซนเลย ตักออกไปเลยพี่ นี่แหละ เอาไปมั่งหมดเลยหัว กุมพันก็อร่อยเห็ดขม เห็ดผึ้งขม แซ่บแกงแซ่บแท้เนาะเนาะ มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กุมพันกับคุริศก็กินเอากินเอาเสือหิวทีเนี่ย หิวมากค่ะ มั่งหัวปลา มีปลานวลจันทร์ด้วยค่ะ มีปลานวลจันทร์ ต้มหัวปลานวลจันทร์
อร่อยมากครับพี่น้อง สดน้ำโกโก้เลย
<laughs> สดเลยค่ะ พี่ฤทธิ์ อุดน่าจะพอแล้วพี่สดเลย อืม มันโล่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บอกตามตรงเลยว่าโล่ง โล่ง โล่งคอ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใบมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนอยู่หน้าบ้านป้าดอกพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แต่ ผมพันกินหัวบ่เป็นเนาะ กินเนื้อก่อน ปลานวลจันทร์ เพื่อนป้อนำมาฝากค่ะ เพื่อนดอกเงินอีกแล้ว อืม อร่อยค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาค่ะ อืมพี่น้อง เห็ดผึ้งขม แซ่บหลาย ผมพันกับมักหลายกว่า กินน้ำกันเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งขม สดเลยพี่ฤทธิ์ เอาช้อนช้อนนี้สดเลยอดพอแล้ว จะได้สดแบบ ไม่ต้อง ช้อนกลางแล้วพอก็อุดิมแล้ว พี่น้อง คนละถ้วยเด้อค่ะวันนี้ คุณฤทธิ์เอา แกงปลาคมพันธุ์ที่กินเห็ดขมแล้วค่ะ แซ่บหลาย คนละเมนูเลยค่ะ อืม อิ่มอร่อยที่บ้านเรา เขาไปเก็บที่ไหนคะพี่ฤทธิ์
เขา เขาภูลังกา
เห็ดขมนี่นะ
อืม
ป่ายูคาเหรอ อืม พอกินน้ำแล้วจะขมเหรอ กินน้ำแล้วจะขมคอ ตอนกินไม่ขม แต่ก็อร่อยค่ะ เห็ดผึ้งขม บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเถิงขมค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ คุณฤทธิ์เขาก็อร่อยต้มปลา
กินหัวปลาก็มีก้างพี่น้อง
ระวังก้างนะ ระวังก้างเด้อ
ต้มใส่ <coughs> ใบมะขามอ่อน
แซ่บบ่
อร่อยครับ
อิ่มอร่อยที่บ้านเรา แซ่บค่ะพี่น้อง กินข้าวอยู่บ้านเจ้าของนี่เบิร์ดเท่านั้นค่ะ กินอยู่แบบพอเพียง พอเพียงเลี้ยงชีพ อร่อยมีความสุขค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาชมโคมพันกับโคลิสตุลากันครอบครัวโคมพันตุลากัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะโคมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใด ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ โชคดีมีชัย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้ๆนะคะ คุณพันธ์คุณสำลิดตุลากันเอาใจช่วยค่ะ
<laughs>
สองเท่าตายายค่ะพี่น้อง